นี่ไง ไอโว โอ้โห แล้วลูกซอง เสียงลูกซองขนาดนี้ แล้วเราถือสไน ขออนุญาตไปแจมหน่อยนะครับ เออ เออ อะไรวะนะ โดนระเบิดตัวเอง ขอลัด ขอลัดเลยแล้วกัน เออ บวกไป บวกไป ขอลัด บวกไป บวกกันไป ยิงกันไป ยิงกันให้ดาว เอา เอาเข้าไป ไกลๆนู่นอีกตัวหนึ่ง เอ้ย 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 มึงชุบตัวเองเหรอ ชุบตัวเองเหรอ ชุบตัวเองเหรอ หมดตี้นะฮะ จังหวะนี้ แล้วมันมีอีกคนหนึ่งที่เรายิงตอดหลังไปเมื่อกี้หนึ่งตัวนะ ก็สวัสดีคุณดูที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็โซโล่อีกเช่นเคย หนึ่งสี่ โดยมาเล่นสไนใหม่นั่นเอง
Okay.
ได้ข่าวว่าสับมันเหลือเกิน ต้องมาลองกับตัวนะ มาดูสิ ว่าจะมันจริงหรือเปล่า โอ้โห ข้างบนหัวเราสองคน นี่เขากดอะไรเอ่ย แต่ที่แน่ๆเรากดหนึ่งสี่นะจ๊ะ มาดูกันว่าเราจะเก็บตี้นี้ได้หรือเปล่า ให้โอกาสไปฟาร์มก่อนเลยนะเพื่อน เฮ้อ ก็บอกอยู่ให้ไปฟาร์มก่อน รีบอะเราอะ ไม่ไปฟงไปฟาร์มก่อนแล้ว อืม เพื่อนเขาน่าจะอยู่ในโดรมนะ เนี่ยในห้องสูญอากาศน่ะ สวัสดีครับ นั่นไง เฮ้ย ผู้สาวนี่หว่านั่น เอ้า เจ็บเด้อ เจ็บหลายเด้อนั่น เจ็บหลายเด้อสาว ขอปิดงานเลยแล้วกัน หวัดดี หวัดดี ปิดงานเลยแล้วกัน ไม่พูดพร่ำทำเพลง เอ๊ะ เจอบาเลต เออ สวย ไปโดดมาใหม่นะจ๊ะ สาวๆหนุ่มๆ พี่บอกอยู่ให้พวกเราไปฟาร์มก่อน พวกเราก็ดื้อไง ฮ่า ขออนุญาตซื้อปืนเลยแล้วกัน โอเค สองกระบอกเรียบร้อย โอเค ไป ได้เวลาไปหาคนแล้ว ไอ้ปืนระยะใกล้ผมก็จะเล่นเป็นอันนี้นะ ซองพกนั่นเอง แล้วก็ แรงนะ ทำเป็นเล่นไปซองพกเนี่ย เป็นปืนที่ดีเหมือนกันนะ ระยะใกล้ระยะจูบอะไรเงี้ย มีแค่นี้จริงๆเหรอวงฟ้า หมดแล้วเหรอ เห็นมาสองคน เห็นสองคนนั้นมาแค่ตีเดียว แต่ผมกดมาหนึ่งสี่นะครับ โอ้ยนี่ไง กระบอกหนึ่ง อุ้ยอยากได้ซองควงจัง ทำไมซองควง drop เยอะเหลือเกิน เห็นมาสามกระบอกแล้วนะที่ดู โอ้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 เอ้าเขายืนทำอะไรอ่ะ ยืนชุบเพื่อนเหรอ หรือว่ายืนช็อปของ นี่ไงช้อปปิ้งเป็นเหตุสังเกตได้เลยเนี่ย
Triple kill.
เอ๊ะ ได้ยินเสียงคนสับปืน สวัสดี เออ ก็บอกอยู่ว่าได้ยินเสียงคนสับปืน
Quadra kill.
นั่นแน่ ชุบเพื่อนเสร็จแล้วเหรอเพื่อน หือ ตุยไปเด้อ
Dominating.
นี่ไง สวัสดีนาย บนหัวเราเลย ตุ่ม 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 เฮ้ย กลายเป็นพุ่มไม้ แล้วข้างหน้านั่นแสงไอ้เขาชุบกันอยู่นะ เอ้ย หมดตี้ damage ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ก็เล่นได้อยู่พอสมควร แต่ข้อดีของสไนกระบอกนี้ก็คือว่าน้ำหนักมันเบานะครับ ก็เล่นสนุกดี สำหรับคน คนไหนที่สามารถที่ฉับซ้ำ เอ้ย สับซ้ำๆ ช่ำๆก็จะมันเลยอะ เอ้า แล้วคนนี้อะไรวะนะ อะไรอะพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มหงอคง อะไรอะ นายเป็นอะไรของนาย ไม่ยอม <laughs> ไม่ยอม ไม่ยอมที่จะแบบตุยให้กันเลยนะเราเนี่ย เออ อุตส่าห์ราฟาเอลขนาดนั้น ขอเพิ่มเสียงเกมแป๊บหนึ่ง ไม่ได้ยินเลย โอเค แล้วเพื่อนเขาอยู่ไหนเอ่ย เออ เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นท่าน้องกบนะ นี่ท่านางกบอยู่ที่เลเวล เก้าสิบ ก็ถือว่าน่ารักนะ ทำออกมาได้น่ารักดี แต่เสีย เอ้ย โดนลากแล้วเลย แต่เสียดายนะครับว่ามันไม่สามารถที่จะขยับได้เหมือนเป็นพวกรถอะไรที่เราเคยเห็นกัน เสียดายตรงนี้แหละ มันเป็นท่าที่แบบว่าท่ากดนั่งเฉยๆอะ เอ๊ะ เป็นอะไรกับตาล่านักนะเราเนี่ย เปิดล่าเหรอ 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 ฮะ นายใช่ไหมเจ้าของตาร่า เจ้ากระต่ายน้อย เออ อยากมันก็ดันมา บอกแค่นั้นแหละ อยากมันก็ดันมา ต้องดูด้วยนะ เพราะว่าเขามาสี่คน นั่น เมื่อกี้เหมือนมาร์คเพื่อนเขายิงด้วยนะเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องเล่นเหลี่ยมกับเขาให้หนาๆหน่อยนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเราก็จะตุย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวอยู่เหลี่ยมนี้ไม่ได้ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยจริงๆ ไม่ได้นะ ไม่ได้เล่นแบบนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเรารีบโยกออกเลย <laughs> อีกคนหนึ่ง เอ็ม หกสิบ อะ เห็นอยู่อะ เห็นนั่งยิงอยู่อะ เล่นไม่ได้จริงๆกับ เอ็ม หกสิบ แล้วยิ่งถ้าเป็นคนที่เอาสกิลไอ้นั่นอะ อะไรวะ ไอ้ตัวเจาะไอ้วอลน่ะ โอ้โห โคตรเกลียดเลย จริงๆนะ แบบแหม่อะไรแบบ น่าหมั่นไส้ เออ นั่งหลบก็แล้ว อะไรก็แล้ว เอาวะ เขาดันมาแบบดันดุเลยว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ ดันดุว่ะ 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 อุ้ย ดันดุจริงนะนะ ตรงนี้มีเครื่องดีดขออนุญาตนะฮะ เราจะไม่เล่นนอกหมอกกับสี่คนเด็ดขาดนะครับ โอ้โห ไม่ไหวหรอกไอ้บ้า ไปละ ใครจะอยู่ก็อยู่ฮะ ผมคนนึงอะไม่อยู่อะ <laughs> บ้าเลย สี่คนแล้วนะนะ <laughs> หนึ่งหนึ่งก็ได้อยู่ แต่สี่คนนี่ดี อืม มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะนะครับ อย่าบอกนะจ๊ะว่า โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อผิด จะซื้อเข็มชุบไปซื้อเกาะเฉยเลย อะไรวะ กดคืนสินค้าเหมือนสี่สี่ได้ปะเนี่ย ไม่ได้ด้วยนะประเด็น <chuckles> ชีวิตหนอชีวิต เดี๋ยวผมจะไปเล่นบ้านนี้แล้วกัน เมืองข้างหน้านี้แล้วกัน เพราะว่าเราอยู่ในวงเราค่อนข้างที่จะปลอดภัยจาก อ่า จากหนึ่งสี่อ่ะ ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะ ไม่ได้แบบ confirm ว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ <chuckles> อ่า เราเล่นตรงไหนดี ตรงนี้น่าจะเล่นได้ โอเค แต่เขาตามมาติดๆเลยนะ เอาเรื่องว่ะ เขาก็แบบ เออ แบบหิวคิวเหมือนกันนะนะ แต่ก็มาเหอะ เออ โอ้โห ไม่ได้ เล่นไม่ได้ เดี๋ยว ไอ้วงนี่มันก็หนีเหลือเกิน เออ แล้วกูก็โดนแล้วไง ตีอื่น ไม่ใช่ตีไอ้ตี ไม่ใช่ตีตาล่า ตีอื่น ตีอื่น หรือเปล่า หรือตีตาล่าเนี่ย แลดูเหมือนจะเป็นตีตาล่าไงไม่รู้ โอเค ไม่ ใจเย็น คนไทยด้วยกันน่ะ และไอ้วงนี้ไม่เคยจะเห็นเป็นใจกับเราเลย หนีอะ วงหนีแบบนี้ไม่น่ารักเลยว่ะ เออ ตาล่าหมดละ หนีจนหมดอ่ะ หนีแบบ หนีหางจุกตูดเลยอ่ะ <laughs> ไอ้บ้า ถ้าเป็นบาเลตก็จะบวกได้อยู่แล้ว ไอ้ช็อตที่ว่ามันเปิดตาล่าเมื่อกี้นะ มันเจาะไอ้วอลไง แต่ไอ้ปืนนี้มัน damage ไม่ได้เท่าไหร่อ่ะ damage ไม่ได้แรงอ่ะ ไอวอลก็เจาะ ไม่เจาะ เออ อะไรวะเนี่ย พูดอะไรวะเนี่ย ไอวอลก็ไม่ได้เจาะ เออ เจาะไอวอลก็ไม่ได้ แล้วถ้าสี่คนมันลุมขนาดนั้น ใครจะรอดวะนะ damage ก็ไม่ได้จ๋าเหมือน เอ ดับเบิลยู นะ แต่มันมีข้อดีตรงที่ว่าปืนน้ำหนักมันเบานะครับ มันสามารถเดิน เดินหนีได้แบบคล่องตัวกว่าปืนอื่นอะไรแบบนี้ แค่นั้นเอง แค่นั้นจริงๆนะ อย่างเมื่อกี้ผมไปลองเล่นมาเกาะหนาๆยิงเข้า ยิงเข้าไม่ถึงร้อย อย่างเกาะสามเกาะสี่แบบเนี้ย โอ้โห ปืนนี้แทบจะแบบทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะ ต้องยิงประมาณ ห้าถึงหก เมตรอะ ถ้าเอาชัวร์อะ ประมาณนั้นอะ ถึงเขาจะแบบว่าตุยปุริเย่อะไรเงี้ย เออ ไปบวกกันก่อนเลย
Killing spree!
เอา เฮ้ย เดี๋ยวเขาก็มาชุบเพื่อนเขาตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเราจะรอ ถ้าเกิดว่าผมไม่โดนดักจากข้างหลังนะ ถ้าผมไม่โดนข้างหลังตุ๋ยนั่นไง มาแล้วตัวนึง เพื่อน เออ ไปฆ่ามันก่อนเพื่อน เออ นั่นแหละ เราเป็นเพื่อนกันเฉพาะชั่วคราว เฮ้ย ดูดิ damage ขนาดนั้นน่ะ เลือดเองเท่าไหร่วะเพื่อน ยิงที damage ร้อยนิดๆร้อยนิดๆ โอ้โห เลือดละเลือดแต่ละคนสองร้อย up อะ เฮ้ย อ้อมว่ะ ไอ้หนุ่มนี่แม่งเหลี่ยมเตอะนะเราอะ เออ เดี๋ยว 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 หนู โอ้โห ต้น <laughs> ไอ้ต้น ไอ้ <laughs> โห damage มันไม่เท่าไหร่จริงๆนะ เสียดาย เสียดาย เสียดายมากๆเลย ไม่เป็นไรนะครับ เอ่อ ก็ประมาณนี้แล้วกัน สไนใหม่ก็ ก็ถือว่าดีมากสำหรับผมนะ แต่ข้อดีที่ผมเห็นเลยก็คือว่ามันน้ำหนักมันเบา มันสามารถที่จะเดินเล่นเดินชาร์จเดินแบบว่าถ้าไปกับทีมเนี้ยสามารถตอดเลือดเลือดฝ่ายตรงข้ามได้ดีกว่า เออ ก็ ก็นั่นแหละ ตามนั้นแหละ ก็เมื่อกี้ก็เออ ก็เห็นอยู่นะ damage ที่ยิงไปอ่ะ ก็นั่นแหละ ตามนั้นแหละ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันครับ